สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LAK นะเนี่ยทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาถึงน้ำตกร้างเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนนี่ แล้ววันนี้ผมอ่ะจะเอาเสื้อมาให้คนป่านะทุกคนที่เราเจอกับน้องเขาเมื่อวานนะ นี่ดูน้องกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้น้องเขาหวัดดีนะน้องเขาก็เริ่มหวัดดี ผมก็สอนน้องได้หลายอย่างแล้วทุกคนบาวะหวัดดี นี่ครับทุกคนน้องก็เป็นแล้วนะนี่มา น้องครับ แบบไหว้สวยแล้วทุกคน เนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยผมมาอยู่ตรงน้ำนะแล้วผมไม่เจอคนป่านะทุกคนเนี่ยผมมาเนี่ย แล้วผมก็จะขึ้นไปดูข้างบนกันครับที่แบบว่าเจอประจำนะทุกคนโอเคทุกคนพร้อมเราขึ้นไปกันเลยครับ ยี่ยี่ ขึ้นดีๆนี่นะผมก็ให้น้องขึ้นดีๆนะทุกคนเพราะว่าเนี่ย สูงมาก ผมก็ได้มากับน้องแค่2 คนนะ ดูน้องอันเนี้ยปีนเข่าปีนอะไรเก่งมากเลยนะทุกคน น้องอันเนี้ยก็ได้ลื่นถึงหินนะเมื่อเช้าเนี่ยเกงขาดเลยนะ เหมือนน้องก็จะรู้ว่าต้องไปทางไหนเนี่ย ยี่ยี่แค่ ช้าๆผมก็จะสอนน้องแบบไล่ๆภาษาเลยนะทุกคน นี่นะ ป่าไผ่ที่ คุ้นชินเลยนะทุกคน นี่ทุกคน เยอะๆผมเรียกน้องมานะ เหมือนผมจะจำได้นะทุกคนนี่ ที่ผมนำธนู ที่ผมมารอ ให้เขามาเอาธนูนะทุกคนวันนั้นอ่ะ แล้วผมก็เก็บเสื้อผ้าไว้ตรง โขดหินนี้ครับ อะไร นี่น้องก็ชี้เห็ดอะไรผมดูไม่รู้นะทุกคนนี่ เห็ดเนี่ยสวยมาก สีเหลืองเลยนะ แต่ไม่รู้ว่า กินได้หรือเปล่าแต่ผมว่ากินไม่ได้หรอกทุกคนเพราะว่า เห็ดเนี่ยมันอันตรายนะทุกคนผมว่าเนี่ยสีเนี่ยก็อันตรายละ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะทุกคน แต่เมื่อวานเนี่ย คนป่าเนี่ยมาเล่นน้ำกับน้องเลยนะ นี่นะ ก็แหละ ก็เร็วแหละ เหมือนน้องจะรู้นะทุกคน น้องคนนี้เดินนำหน้าผมก่อนเลยนะ เฮ้ย น้องเขาเหมือนมีจิตสัมผัสนะทุกคน ยี่ แค่ แค่ว่าเบอร์ใจจะลงเอะ ผมบอกน้องเขาว่าเดินช้าๆนะ ไม่ต้องรีบนะทุกคน น้องอันเนี้ยตามผมมากเลยนะ รองเท้าน้องอันเนี้ยอยู่ข้างล่างนู่นเลยนะ ผมก็น้องก็ทิ้งไว้ข้างล่างเลยนะทุกคน นี่ เยอะๆ เนี่ย ผมก็น้องคนนี้ก็ได้ขึ้นมาไกลกันละ เนี่ยทุกคน ผมกับน้องคนนี้ก็ได้ขึ้นมาถึงนี้แล้ว อุ๊ย อุ๊ย เหมือนผมโดนอะไรต่อยนะทุกคน ผมได้ดึงแขนน้องออกมาแล้ว เหมือนผมโดนอะไรต่อยนะทุกคน ตรงหลังเลยนะ มันโดนอะไรต่อยตรงหลังครับทุกคน เหมือนจะเป็นผึ้งหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ดีนะน้องไม่โดนนะเนเบอร์ น้องไม่โดนนะ เบอร์ น้องไม่โดนนะ เหมือนผมโดนอะไรต่อยไม่รู้ครับทุกคน โอ้เลยเหรอ นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างบนนะ ว่าอะไรต่อยผมนะเมื่อกี้ ผมก็ไม่รู้นะอะไรต่อยผมเมื่อกี้ทุกคน นี่เมื่อกี้ผมยืนตรงนี้นะ เฮ้ยผมเจอแล้ว ผมเจอแล้วครับ เหมือนจะเป็นรังผึ้งใหญ่เลยนะเนี่ย ผึ้งอะไรผมก็ไม่รู้นะ โห รังผึ้งหลวงนะทุกคนเนี่ย เหมือนมันจะแตกรังด้วยครับเนี่ย มันไล่ต่อยผมเมื่อกี้ครับ ดีนะน้องของไม่โดนต่อย รังใหญ่มากเลย ผมก็ได้น้องเขาอยู่ข้างล่างนะ อยู่สูงมากดูดิ โอเคครับทุกคนผมไปหาน้องก่อนดีกว่า เนี่ย ผมให้น้องเขารอข้างล่างนะ ผมเนี่ยโดนต่อย เจ็บมากครับ ขนลุกตลอดเวลาเลยนะเนี่ย ทุกคน เนี่ย ดิ ผมก็จะพาน้องออกไปนะ แดงเนี่ยบอกผมว่า เจอแบบว่าที่พักของน้องเขานะทุกคนพวกคนป่าเนี่ย ที่พักของพวกคนป่านะ เนี่ยทุกคน แดงบอกว่าเดินขึ้นมาทางนี้เรื่อยๆนะ เราอาจจะเจอนะทุกคน ผึ้งเนี่ยรังใหญ่มากเลยนะต่อยผมตัวเดียวแบบปวดมากเลย ต่อยแบบกลางหลังนะผมถ่ายเฮ้ยเฮ้ย เบาๆเบาๆ ทุกคน เหมือนผมเจออะไรไม่รู้นะ ผมว่าหลังนี้แหละครับแดงได้บอกผมว่า หลังคาเนี่ยสีฟ้านะทุกคน น่าเป็นพวกผ้าใบนะ แต่เหมือนผมจะไม่เจอใครแล้ว ผมจะลองลงไปดูข้างล่างนะ ว่าจะเจอเขาหรือเปล่า เฮ้ยผมเจอ ผมเนี่ยจะแอบให้ น้องคนเนี้ยเอาเสื้อไปให้นะทุกคน หลีช่องไป หลี ทวนนะผมเจอนะ คนนึงนะ น้องคนเนี้ยจะเอาเสื้อไปให้นะ ดูครับ ผมเนี่ยจะอยู่ไกลๆนะเพราะว่าผมกลัวเขา กลัวผมนะ แล้วเขาจะหนีไปเลยไปนะทุกคน เนี่ยทุกคน เนี่ยผมเนี่ยเคยเอาเสื้อมาให้เขาแล้วนะเหมือนเขาจะใส่เป็นนะทุกคนเนี่ย ดูดิ ดูครับ น้องคนเนี้ยแบบเหมือนสนิทกันเลยนะ ผมอยากเข้าไปดูบ้านเขามากเลยครับ เหมือนเขาจะทำอะไรไม่รู้อะเหมือนย่างเนื้อสัตว์กินหรือเปล่า ครับ เหมือนเขาจะสนิทกันมากเลยนะ เสื้อที่ผมให้ เนี่ยทุกคน เหมือนเขาเนี่ยเหมือนคุยอะไรกันเลยนะ สองคนเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าคุยกันออกได้ไงนะฟังกันออกได้ไงไม่รู้ นี่นะ เหมือนเขาจะคุ้นชินกับน้องเขามากเลยอะที่มันเล่นน้ำกันเมื่อวานเนี่ย นี่นะทุกคนเหมือนจะแบบคุ้นชินกันมากเลยอะ ดูดิ ดูว่าเดี๋ยวผมอะจะลองไปอยู่ตรงกอไผ่ฝั่งนู้นนะ ไม่รู้ว่าเป็นบ้านเขาหรือเปล่าเนี่ย ว่าเมื่อเราคุยกันรู้เรื่องอะ ผมได้อยู่หลังกอไผ่ใจมาก ดูบ้านเขาเลยครับเหมือนเขาอยู่เป็นครอบครัวนะทุกคน ทุกคนก็เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เสื้อเนี่ยผมให้ปุ๊บเขาใส่ปั๊บเลยนะทุกคน ไปนู่นครับ เหมือนจะลงไปตักน้ำหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะ ดูดิ ผมว่ากระต๊อบนี่แหละนะทุกคนที่แดงบอกเนี่ย ครับ นี่ใครนี่แหละ ฮะ ดูครับโอ้โหแบบ สภาพแบบว่าเละมากเลยนะแบบหลังคาก็เป็นรูนะทุกคน ดูดิ ผมว่าเขาน่านอนข้างในเนี่ยนะ เนี่ย ข้างในเนี่ย เนี่ยเสื้อผ้าที่ผมเอามาให้นะเนี่ย ดูครับ เดี๋ยวจะลองลงไปดูเขาก่อน ผมเนี่ยโดนผึ้งต่อยเนี่ย เหมือนผมจะแพ้นะทุกคนผื่นขึ้นแล้วครับ ผื่นเริ่มขึ้นเต็มตัวแล้วครับตอนนี้ เหมือนเขาจะไปไหนไม่รู้ทุกคน ผมว่าผมจะไม่กวนเขาดีกว่าครับแค่นำเสื้อผ้ามาให้เขานะ แล้วผมเนี่ยได้ให้น้องเขานำมาให้แล้วนะทุกคน เหมือนจะเป็นทางเดินขึ้นไปแล้วเนี่ย ผมว่าเขาก็ใช้ชีวิตประจำวันล่าสัตว์แถวนี้นะ แล้วผมก็จะขอตัวกลับก่อนดีกว่าครับทุกคน นี่นะ ผมเนี่ยได้เดินมาไกลมากครับ ผมกับน้องนะจะขอตัวกลับก่อนดีกว่า น้องอันเนี้ยผมให้ใส่รองเท้าเนี่ยเขาไม่ใส่นะ แล้วเขาก็ถอดทิ้งไว้ข้างล่างครับทุกคน กางเกงก็น้องคนเนี้ยทำขาดเองนะทุกคน ดีนะผึ้งไม่ต่อยน้องนะ ที่แบบผมเดินแล้วต่อยผมคนเดียวนะ ผมเนี่ยแรกๆก็จะไม่พาน้องมาทุกคนน้องเขาตามผมครับ แล้วก็ อีกอย่างนะครับเสื้อเนี่ยถ้าผมเอามาให้คนเดียวนะ ผมว่าคนป่าเนี่ยน่าจะวิ่งหนีผมนะ ผมก็เลยให้น้องเนี่ยเอามาให้ดีกว่าครับเพราะว่าน้องอ่ะน่าจะแบบปลอดภัยครับดูมัน จะปลอดภัยกับพวกเขานะ เขาเลยแบบไม่กลัวน้องเขาเลยนะ นี่ผมก็จะขอเดินทางกลับก่อนดีครับทุกคน ถ่ายไง ถ่ายไง ผมเนี่ยจะขอเดินทางกลับกับน้องก่อนดีครับ แค่เยอะอยู่ ก็คนป่าเมื่อกี้เนี่ยแดงเนี่ยก็ได้บอกผมว่า เขาเนี่ยมีบ้านอยู่นะทุกคน ผมว่าแล้วครับว่าเขาต้องมีบ้านนะ ไม่งั้นเนี่ย เขาก็อาจแบบอยู่ที่นี่ไม่ได้นะทุกคนถ้าไม่มีบ้าน ทุกคนครับผมก็ได้ลงมาถึงน้ำตกแล้วนะกับน้องคนเนี้ย ลงมาถึงข้างล่างแล้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมลงขอตัวลงไปอยู่ข้างล่างก่อนนะเดี๋ยวผมก็จะถ่ายทุกคนดูอีกรอบนะครับผม ไปครับทุกคน ครับทุกคน ผมแพ้ผึ้งนะเนี่ย โดนผึ้งต่อยนะเนี่ยช่วงนี้ครับ และแบบ ผมเนี่ยเต็มตัวเลยนะแต่ดีนะที่น้องเขาเนี่ยไม่โดนต่อยนะทุกคน ผมมันน้องอันเนี้ยก็ ปลอดภัยดีนะครับทุกคน แต่ผมเนี่ยโดนผึ้งต่อยแบบแพ้น่าจะแพ้นะทุกคนเนี่ย น้องเขาเนี่ยก็ได้ลงมาเล่นน้ำนะดูดิครับผึ้งต่อยผมเนี่ยข้างหลังกลางหลังเนี่ยนะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมกับน้องกันเนี่ยก็ได้ลงมาถึงน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วผมเนี่ยโดนผึ้งต่อยเนี่ยผื่นขึ้นเต็มตัวนะน่าจะแพ้นะทุกคนโดนตรงข้างหลังนะทุกคน แล้วน้องคนเนี่ยก็เอาเสื้อไปให้คนป่าเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็จบคลิปนี้ผมก็จะพาน้องเขาไปเล่นน้ำนะทุกคนแบบให้น้องแบบได้ผ่อนคลายนะ โอเคทุกคนผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีดิเบอร์ นี่ทุกคนไปครับผมขอตัวลาก่อนนะครับทุกคน